สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับนี่ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็นกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่วันนี้ก็มีอัปเดตโค้ดเข้ามานะครับตอนเช้าเลยนะครับพอดีแบบเติมตังเข้าไปนะครับก็ได้โค้ดมานะครับพี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับก็เลยทำคลิปตอนเช้าเลยเอามาแจกทุกคนเลยนะครับว่า คลิปนี้ก็ถ้ายอดวิวถึงเนาะตอนนั้นคลิป วันนั้นที่ลงไปก็ยังไม่ถึง หนึ่งพัน วิวนะครับกับสองร้อยไลค์เนาะยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้บอมหน่อยละกันนะครับผมขอไม่เยอะนะครับผมเนาะขอแค่หนึ่งร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวจะแปะโค้ดให้เนาะสำหรับโค้ดเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับผมยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยละกันนะครับผมเพราะว่า มันแบบว่าแจกจริงนะครับอ่านะครับคลิปนั้นก็ใกล้จะถึง หนึ่งพัน วิวละนะครับผมกับหนึ่งร้อยไลค์เนาะก็เดี๋ยวแจกแล้วก็แปะให้ผมเนาะก็เป็นโค้ดอะไรไปไม่รู้นะครับแต่มันเป็นโค้ดของ ดี แท็ก ที่บอมเติมเงินนะครับครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับได้มาแต่แต่ก่อนเนี่ยมันจะได้เป็นลูกซองนะอ่าแต่เดี๋ยวนี้พี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็อัปเดตใหม่มาตลอดเนาะไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะครับเพราะว่าคนที่ใช้แบบ ซิม ดี แท็ก เนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันได้อะไรเนาะแต่แบบว่าพี่บอมก็ใช้มานะครับก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมทุกคนเนาะยังไงก็มาเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันครับว่า แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือเว็บ ธาตุทองโซนสมัครสมาชิกง่ายๆมาเติมตรงเติมเกมเลือกเติมเกมเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่ม ไม่มีเกลือกันเลยมีสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้จะมาสุ่มไอดีแรงงบเก้าสิบเก้าบาทมาดูกันเลยได้จะได้ไหม ได้ดีแล้วทุกคนหมวก F ออกขึ้นมา ไอ ดี ขึ้นมาเชื่อม Facebook ไปเชื่อมกันเลยนะฮะมีหมวก F จริงด้วยนะครับทุกคนคุ้มมากๆนะใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยอย่าใช้ โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะ บ๊ายบาย จะได้อะไรยังไงไหมนะครับผมเนาะสำหรับ ไอเทม ซิม ดี แท็ก นะครับผมมาครับเดี๋ยวก็ แปะให้นะครับสำหรับ หนึ่งพัน วิวแล้วก็หนึ่งร้อยไลค์นะครับผมจะกดไลค์กันด้วยแล้วก็ฝากกระจายข่าวกันด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรม ดาบคาตานะนะครับผมอืม อ่าถามว่าสวยไหมก็ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะบางคนบอกว่าออกง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวลองสุ่มสักนิดสักหน่อยนะครับแล้วก็ มาแลกได้นะครับพอดูฮะสี่สิบเองนะครับโทเค็นเนาะ โอเคไปครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเด้อคนดูเด้อถ้าได้สี่สิบโทเค็นนี่ถือว่าคุ้มนะครับลองสุ่มดูครับ ถ้าได้สี่สิบโทเค็นถือว่าคุ้ม โอ้ได้แต่หนึ่งโทเค็นอย่างเดียวเลย สี่สิบโทเค็นไปเห็นออกเลยเนาะคนดูเนาะอ่ะ สิบเจ็ดสิบห้าเพชรสามรอบ เออให้มันมีอย่างนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับ สามรอบสี่รอบ ห้ารอบ ห้ารอบห้ารอบ หกรอบ ครบยังเจ็ดรอบ ครบยังครับโอ้เหลือรอบเดียว อ่ะ ได้แล้วคนดูนะครับหมดไปห้าร้อยเพชรมั้งห้าร้อยนิดๆเนาะคนดูเนาะอ่ะ แล้วก็ไปแลกครับผม อ่ามาเนี่ยสวมใส่ให้ดูครับ แม่สวยเหมือนกันนะผมว่านะครับอ๋อไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมเนาะโอเคครับแต่ผมชอบตัวนี้มากที่สุดนะเดี๋ยวรอดูนะครับว่า สวยไม่สวยยังไงนะฮะหมดแค่ห้าร้อยเพชรเองนะครับผมอ่าตัวนี้ครับผม ถ้ายืนหน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าลองยืนดูครับ ก็ประมาณนี้เลยก็ถือว่าโอเคขึ้นมาอีกนิดนึงนะสวยขึ้นมานิดนึงนะครับผมเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับ เออใช้ได้ใช้ได้นะครับผมเนาะ เราไปสุ่มกันนะครับผมหมดแค่ห้าร้อยกว่าเพชรเองนะครับเจ็ดสิบห้าคูณหกเนาะห้าหรือหกเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้มีจำได้มีห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับผมเนาะก็ไม่เยอะนะเจ็ดสิบห้าคูณห้าปุ๊บ บวก สิบห้า อ่าประมาณห้าร้อยเพชรนะครับห้าร้อยกว่านะครับผมเนาะหกรอบปะคนดูเจ็ดสิบห้าคูณหกปุ๊บ แล้วก็บวกสิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคนดูไม่ถือว่ามากเท่าไหร่เนาะยังไงก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมโค้ดก็ หนึ่งพัน วิวนะยังไงก็ฝากแชร์กันไปด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ